ผมเพิ่งเจอเมื่อวานเลย
ใช่
<laughs>
ยังจำอยู่
ให้สกายนานิ
แหมก็คนมันฮอตอะเนาะ
ครับ
นี่ก่อนนะให้สกายนานิเล่าถึงความรู้สึกที่มาร่วมแคมเปญในวันนี้เลยครับ
โอ้ก็
สนุกมากครับวันนี้สนุกมาก
สนุกมากครับ สนุกสุดซ่าครับ เพราะว่าโหวันนี้ได้เล่นเกมหลายเกมเลยครับ
ใช่เอ้ยแต่ชอบกิจกรรมแบบนี้นะมันแบบได้ทำหลายๆอย่างดีแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมใช่ใช่สนุกดีครับสนุกมาก
แค่เกมเดียว ใช่ครับได้เล่นกับแฟนคลับด้วย ครับ เป็นไงครับ วันนี้ชนะไหมครับ
เอ้ยเกือบชนะคุณสกายเกือบชนะ
อีกนิดเดียวนิดเดียว
อันนี้วันนี้เขาบอกเขาไม่เอาจริงนะผมก็แบบว่านี่ไม่เอาจริงเลยเนี่ย
ใช่เกรงใจเดี๋ยวชนแฟนคลับ
โอ้โห
เรามีการเตรียมตัวก่อนที่จะเล่นก็ยูซีมาก่อนนะครับ
ไม่เตรียมตัวเลยครับ มันอยู่ในสัญชาตญาณ ใช่ไหมครับ คุณอนิ
ครับ
ครับ
เอาแล้วเป็นไงบ้างครับ moment ตอนเล่น
วันนี้เหรอครับก็
ใช่ครับ
ดีนะ แบบว่าตกรอบแล้วก็แบบมี survival point นะ ให้กลับขึ้นมาได้ใหม่ นานี้ก็ได้กลับมาถึง
สองรอบ
สองรอบ
แต่ก็
นี่
โอเคค่ะถึงล่าสุดคุณทำของพังอีกแล้วเหรอคะคุณสกาย
ใครเป็นคนทำ
อ๋อวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์
อ่านานี้เล่าสิลูก
ผมกำลังจะไปเข้าห้องน้ำพอดีสกายมาฮึแล้วก็ฮะ สกายอะไรเงี้ยแล้วผมก็แล้วก็ทำไงดีทำไงดีก็ไปนั่งช่วยกันต่อครับ แล้วก็ต่อไม่ติด
ห้องน้ำที่ไหนอ่ะ
ห้องน้ำที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ
เออ
จนถึงวันนี้เจ้าของก็ยังไม่รู้ ว่ามันพังไปแล้ว
ก็รู้แล้วแหละตอนเนี้ย
รู้วันนี้แหละ
ครับ
ซึ่งตัวปกติสกายเท่าที่เห็นลิฟต์นี่คุณทำของเสียหายเยอะเหมือนกันนะคะ
ผมว่ามันเป็นตามอายุไข
อายุไขไป
ของของ
อ๋อ
ใช่ ของมันใช้มานานแล้วไง มันก็
ผมก็เข้าหลายรอบนะไม่ค่อยผ่าน
อ้าว ช็อตเลยดิ
ไม่ได้จอแต่ว่ามันก็แก๊กๆแล้วไงเข้าแก๊กๆสกายน่าจะจังหวะพอดี
อ่า อืม
ปึ้งเรียบร้อย
แต่ถ้วยรางวัลเขาทำใหม่นะก็ทำพัง
อันนี้ไม่รู้แล้วแหละ
ที่สตาร์ลิมปิกนะครับ มันแบบว่า หลอมมาไม่หนาพอ
อ่า
เออ
คือเราแรงเยอะ คือดัง
แล้วผมแค่จับเฉยๆเอง
ก็ปกติเขาเป็นคนแรงเยอะอะไรแบบนี้ไหมอะไร
ผมคิดว่าสกายน่าจะเป็นคนแรงเยอะด้วยโดยธรรมชาติก็เลยแบบอันตรายนิดนึงโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยใช่
แต่
เออ
เขาไม่ได้ตั้งใจ
คุณเคยทำของพังไหมครับ
มีบ้างครับมีบ้างแต่น้อย
ก็คือแบบว่าส่วนใหญ่ก็คือเขาเป็น
ก็จะเป็นสกายก็จะทำแบบไม่ได้ตั้งใจนิดๆหน่อยๆทำปุ๊บก็รีบซ่อมอะไรเงี้ยใช่
ใช่
ก็ปกติคือเวลาที่เราแบบใช้ของอะไรแบบเนี้ยมันต้องระมัดระวังไหมอะสกาย
จริงๆผมว่าผมเป็นคนค่อนข้าง ใส่ใจกับสิ่งของนะ
อืมใช่ครับ
เออ
ไม่ค่อยแบบว่าทิ้งๆขว้างๆอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
แบบอันไหนแบบอยากได้ก็คือต้องแบบว่าคิดแล้วคิดอีก แล้วก็ซื้อมาแล้วก็จะแบบดูแล
อืม อย่างดี
รักษาเป็นอย่างดี
ครับ
อืม
ใช่ อันนี้พังมันเป็นแค่แบบว่า อาจจะไม่ผ่าน QC อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออไม่ผ่าน QC ตั้งแต่โรงงาน
เออแต่เขามาใช้อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ใช่
แต่คุณโทษหมดเลยว่าเป็นเพราะสึนามิยังไม่ออกจากตัวคุณ
มันไม่นี่ไงมันเวิร์กช็อปมาไงแล้วมัน
อยู่มานานติด
ติดอยู่ใน character ไง
ครับ
ครับ
หมายถึงว่าเวลาใช้อะไรคุณก็รุนแรงเหมือน
ผมไม่ได้รุนแรงผมปกติใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ปกติครับ
ถามถึงเห็นว่ามีฉายากันด้วย
ฮะ
อะไรนะอะไรนะเต้าอ้วนกับเงี้ย
เขาเรียกคุณว่าเต้าอ้วนอ่ะ
ไม่ผมฉายาพี่ฮิรัน
อ๋อไม่ใช่นะที่ได้ยินมาไม่ใช่อันนี้นะ
เอาเหรอครับ
ผม ก็เนี่ยน้องสกายน้องนานิ นี่
ไม่ใช่
เป็นน้องสกายน้องนานี้
ไม่ใช่
โอเคครับ
เขามีนะว่าอะไร
เขาฉายาว่าอะไรนะ
ใหญ่อ้วมครับ
ใหญ่อ้วม
ไม่มีใย
เออไม่มี
ใยมาจากไหน
คุณเอามารวมกันแล้วเหรอ
ผมงงแล้วครับตอนนี้
คือ ฉายาที่เป็นแฟนตั้งสกายว่าอะไรนะคะ
เป็นอะไรสักอย่างเป็นต้าอ้วมต้าอ้วม
เต้าอ้วนแล้วเรียกนานี้
ที่มา
พี่ฮิรัน
ว่า
ไม่ใช่
เอ้าทำไมผมได้ยินพี่ฮิรันตั้งเยอะตั้งแยะ
จริงๆคืออะไรนะเย็น นี้ปะ
ไอ้นี้ซะแล้ว
ยังไงบ้างพอแบบหลายๆคนเขาแบบตั้งฉายาน่ารักให้เรา
ไอเอาจริงๆก็ ผมจะเอาจริงๆก็น่ารักดีจริงๆก็น่ารักดีก็เป็นอีกหนึ่งสีสันละกันที่แบบมันก็เป็นอะไรน่ารักน่ารักก็ขอบคุณที่คิดกันเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ถ้าดูเหมือนนานี้ไม่อยาก
ไม่พอใจนะไม่พอใจ
โอ้ยพอใจ พอใจ ครับแต่เรียกพี่ฮิรันนั่นแหละครับดีแล้ว
เออ แล้วสกายอะคะ
เซ็งนิดนึงอ่ะมันแบบ
พอใจไหม
ทำไมเซ็งทำไม
มันอ้วนอ่ะผมแบบเข้าฟิตเนสตั้งเยอะยังอ้วนอ้วนอยู่เลย
เออ นี่
อ้วม
อ้วนมันก็น่าจะมาจากคำว่าอ้วนใช่ไหม แล้วก็อ้วนกันมาเป็นอ้วมไง
แล้วเห็นด้วยไหมคะ เขาอ้วมไหมคะ
ไอ้นะครับ ก็ผมไม่อยากขัดแฟนคลับไงใช่แล้วก็
อ้าวแต่เมื่อกี้เขาเรียกคุณว่านู่นแล้วคุณก็ขัดเขานะ
ยอมไหมยอมเป็นใจนี้ปะ
ก็ยอมบ้างก็ได้
ต่อไปก็คือเรียกได้เลยเป็นเต้าอ้วนกับยายนี้ไปได้เลยแฟนๆเรียกได้เลยเขายอมแล้ว
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราก็จะตั้งชื่อให้แฟนคลับบ้าง
ลองเร็วดูลองดูลองดู
เออ โห
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปคิดก่อน
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้ามาบอก
เอาดีๆนะ
<laughs> โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ
ครับ